สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Kanyawee Bootthiwong เลขที่ 35 ชั้นม.6/4 วันนี้จะมารายงานพฤติกรรมของสัตว์ในหัวข้อเรื่องความเคยชินค่ะ
พฤติกรรมของสัตว์คือการเรียนรู้ของสัตว์ที่ลดการตอบสนองต่อสิ่งกระตุ้นที่เกิดขึ้นซ้ำๆ และไม่มีผลอะไรต่อการดำรงชีวิต เพื่อประหยัดพลังงานและมุ่งเน้นสิ่งเร้าที่สำคัญกว่า ตัวอย่างเช่น ดอกไม้ทะเลที่ค่อยๆ เลิกหุบหนวดเมื่อถูกสัมผัสบ่อยๆ สำคัญของความเคยชิน การลดการตอบสนอง สัตว์จะค่อยๆ ลดการตอบสนองต่อสิ่งเร้าลงเรื่อยๆ จนกระทั่งไม่มีผลตอบสนอง แม้ว่าสิ่งกระตุ้นยังอยู่ สิ่งเร้าที่ไม่สำคัญ ความเคยชินเกิดขึ้นกับสิ่งกระตุ้นที่ไม่มีผลต่อรางวัลหรือการลงโทษต่อสัตว์ การกรองข้อมูล เป็นกลไกสำคัญที่ช่วยการกรองสัญญาณที่ไม่เกี่ยวข้องออกจากสิ่งแวดล้อม และมุ่งเน้นไปยังภารกิจสำคัญกว่า เช่น การเอาตัวรอด เรียนรู้แบบไม่เชื่อมโยง เป็นรูปแบบการเรียนรู้ที่ง่ายที่สุด ไม่มีการเชื่อมโยงระหว่างสิ่งเร้ากับผลลัพธ์ ตัวอย่างในธรรมชาติ นกคุ้นเคยกับหุ่นไล่กาที่ไม่ได้ทำอะไรเลย ก็จะเลิกสนใจและบินเข้าไปในทุ่งนาอีกครั้ง คนที่ย้ายถิ่นไปอยู่ริมถนนอาจจะนอนไม่หลับในตอนแรก แต่เวลาผ่านไปก็จะปรับตัวและนอนหลับได้แม้กระทั่งเสียงดังรบกวน สำคัญของความเคยชิน การอยู่รอดช่วยให้สัตว์สามารถกรองข้อมูลที่ไม่จำเป็นออกไปได้ ทำให้สามารถมุ่งเน้นทรัพยากรทางปัญญาไปยังเหตุการณ์สำคัญทางชีววิทยาได้ การประหยัดพลังงาน การลดการตอบสนองต่อสิ่งกระตุ้นที่ไม่สำคัญ ช่วยให้สัตว์ประหยัดพลังงานได้ การปรับตัวช่วยให้สัตว์ปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลงได้อย่างมีประสิทธิภาพ วันนี้หนูขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ